นำเทรนด์จนเป็นที่ยอมรับในวงกว้างไปแล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์กระเป๋าน้องใหม่อย่าง HadaraHealthyBag กระเป๋าเพื่อสุขภาพของคนไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับเอเชีย พอล่าสุดไปคว้ารางวัลใหญ่ของอาเซียนมาครองกับรางวัล The Viral Hit Asia Soft Power Award 2025 ในสาขา Best Asia Product Award งานนี้บอสสาวสวยทั้งสองคนอย่างคุณนิ้งฮาดารา COO CPO และ Co-founder แบรนด์ HadaraHealthyBag และคุณนกฮาดารา CMO และ Co-founder แบรนด์ HadaraHealthyBag ขอออกมาการันตีพร้อมรับประกันถึงคุณภาพ รวมถึงความตั้งใจทั้งหมดที่มีที่ใส่ใจให้สุดกับ HadaraHealthyBag ค่ะ
HadaraHealthyBag นะคะ เป็นแบรนด์กระเป๋าแฟชั่นเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่ใช่แค่กระเป๋าแฟชั่นทั่วไป แต่เราใส่ใจในคอนเซ็ปต์ที่กระเป๋าของเราต้องตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ น้ำหนักเบาช่องเยอะ หาหยิบใช้ของง่าย เป็นจุดเด่นที่ทำให้แบรนด์เราแตกต่างจากกระเป๋าแฟชั่นทั่วไปค่ะ
ค่ะแล้วก็ HadaraHealthyBag นะคะเป็นผลงานของดีไซเนอร์นะคะชาวไทยนะคะทีมงานเราเป็นทีมงานคนไทยหมดเลยนะคะแล้วเราก็สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นกระเป๋าเพื่อสุขภาพบ่าช่องเยอะเบาสบายไหล่นะคะกระเป๋าของเราเนี่ยแก้ pain point ให้กับลูกค้าที่มีปัญหาปวดบ่าปวดไหล่จากการสะพายกระเป๋าหนักนะคะทำให้ลูกค้าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของของเรานะคะ เราลดน้ำหนักไม่ได้ แต่เราลดน้ำหนักของกระเป๋าได้ มันเป็นจุดเด่นที่ทำไมแบรนด์ของเราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็เหมือนรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ HadaraHealthyBag ได้รับรางวัลนี้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็แต่สิ่งที่เราอยากจะกล่าวจริงๆก็คือเราอยากจะขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลนี้นะคะถ้าไม่มีกำลังใจไม่มีคอมเมนต์ไม่มีรีวิวจากลูกค้าที่ส่งมาให้เราอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้รับรางวัลนี้ค่ะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่านะคะ ผู้หญิงเราจริงๆแล้วมีความสามารถมากมายค่ะ เราสามารถหาไอเดียธุรกิจได้จาก pain point ใกล้ๆตัวเรานี่เองนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ากระเป๋าแฟชั่นเป็นธุรกิจ Red Ocean เป็นธุรกิจที่ไม่น่าเข้าไป แต่ว่าเราเจอ Blue Ocean ใน Red Ocean นะคะ คือเราเห็นช่องว่างของ pain point จากการสะพายกระเป๋า และพอเราทำสินค้าที่ตอบโจทย์จุดนี้นะคะ ก็ทำให้ เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ก็อีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ยอมแพ้นะคะครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5อาจจะล้มเหลวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะเราอาจจะไปประสบความสำเร็จในครั้งที่10หรือ11ก็ได้แต่ถ้าแบบเราลองไป5-6ครั้งแล้วมันล้มเนี่ยแล้วเราหยุดอะเราก็จะไม่มีวันไปถึงจุดนั้นเลยนะคะก็อยากจะให้ลองไปจนกว่าเราจะถึงเป้าหมายของเราได้ค่ะค่ะก็สำหรับเทรนด์กระเป๋านะคะก็เราอยากจะโฟกัสที่ความเป็นกระเป๋าเพื่อสุขภาพค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องสุขภาพกำลังมามากๆเลยนะคะแล้วก็เราจะมีในเรื่องของ aging population ด้วยนะคะที่กระเป๋าของเราเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาปวดบ่าปวดไหล่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเน้นในไตรมาสนี้ก็คือการไปเปิดตลาดสู่ตลาดญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ จริงแล้วเนี่ยสินค้าของเราเนื่องจากมีจำหน่ายออฟไลน์ด้วยนะคะ ตามห้างเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่เป็น expat แล้วก็ลูกค้าต่างชาติมาซื้อเรื่อยๆอยู่แล้ว และในทุกๆเดือนเนี่ยก็มีลูกค้าต่างชาติเนี่ยสั่งซื้อกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์และเรา ship ไปอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
แต่ว่ามี
แต่ว่ากำลังจะมี
กำลังจะมีค่ะ
เลยเป็น
ตัวแทนที่กำลังจะมีนิดนึงได้ไหม่คะไอเดียนี้ยังไงบ้าง
ใช ค่ะก็ ตอนนี้ก็มีติดต่อนะคะดีลกับลูกค้าที่เป็น distributor ในประเทศมาเลเซียไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีญี่ปุ่นเนาะที่กำลังคุยอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นsignature design ของเรานะคะ ที่เป็นกระเป๋าที่มีช่องจัดเก็บถึง 27 ช่องการใช้งานค่ะ ตัวกระเป๋าทำจากผ้า deluxe ไนลอนที่คงทนมีน้ำหนักเบาและเป็นผ้าสะท้อนน้ำสามารถกันน้ำได้ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวอาจจะแอบเปิดช่องและสายสะพายให้ดูสักเล็กน้อยนะคะ ตัวสายนะคะ
มีสายด้วย
สังเกตว่าสายนุ่มป่าจะเป็นสายเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกระเป๋ายี่ห้อไหนค่ะ จะเป็นสายบุฟองน้ำหนา 5 มิลลิเมตรช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี อันนี้เป็นจุดเด่นที่ทำให้กระเป๋าของเราสะพายสบายค่ะ แล้วก็ช่องจัดเก็บอย่างที่เห็นก็คือจะมีช่องใส่ลิปสติกให้สาวๆ หยิบใช้ง่ายไม่ต้องไปควานหา แล้วก็partition การจัดเก็บนะคะต่างๆ มากมายนะคะ มีช่อง
มีสีเยอะไหมคะ
มีสีให้เลือกค่ะ จะเป็นสีดำสีเบจ สีหลากหลายสีแต่ละคอลเลกชันที่ออกมาก็คือจะมีสีไม่เหมือนกัน
ได้
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ HadaraHealthyBag นะคะ มีจำหน่ายทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ทางช่องทาง e-commerce Shopee Lazada Facebook Line นะคะเพจ Official ของแบรนด์ค่ะ แล้วก็มีในห้างนะคะ ในกรุงเทพ 4 สาขาค่ะ ที่เซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ แฟชั่นไอแลนด์ แล้วก็จะมี pop-up ที่สยามทากาชิมายะไอคอนสยามค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักแบรนด์ฮาดารานะคะ อยากจะให้ลองเปิดใจใช้ดูเพราะว่าเป็นกระเป๋าที่หลาย ๆ คนน่ะใช้แล้วบอกต่อ เพราะเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์การใช้งานใช้แล้วสบายทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น enjoy การใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยอยู่กับกระเป๋าทุก ๆ วันใช่ไหมคะถ้ากระเป๋าหนักเนี่ยมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราไม่สนุกครึ่งวันก็ปวดบ่าปวดไหล่แล้ว จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องมาพะวงเรื่องบ่าเรื่องน้ำหนัก นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ ก็อยากจะขอฝากกระเป๋าฮาดาราไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าใช้ใบแรกใบที่ 2 3 4 5 จะต้องตามมาแน่นอนค่ะ